สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับ โอเคทุกคนวันนี้ก็จะพาทุกคนไปรับชมอีกหนึ่งเรื่องราวนะครับ นั่นก็คือมาซันนะครับ ผู้ผลิตและออกแบบเรือรบสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งก็เป็นหนึ่งในอู่ต่อเรือที่มีความซับซ้อนสูง แล้วก็เป็นผู้ผลิตเรือรบทุกรูปแบบ รวมถึงเรือเฟอร์รี่ และก็เรือยอชต์ด้วยนะครับ อันนี้โอ้โหเป็นฝีมือของคนไทยนะครับ แล้วก็ที่ถูกคิดค้นนะครับมาจากการออกแบบโดยวิศวกรผู้เชี่ยวชาญสัญชาติไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรื่องราวชีวิตของการเติบโตในอู่ต่อเรือเล็กๆ จนกลายเป็นอู่ต่อเรือรบที่ได้มาตรฐานระดับโลกนะครับ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็ประเทศโอมานนะได้มาเซ็นสัญญานะครับให้บริษัทของมาซันเนี่ยเป็นผู้ผลิตเรือรบให้แก่พวกเขา ไม่แน่ในอนาคตเนี่ยเราอาจจะเห็นเรือเขาเรียกว่าบรรทุกเครื่องบินสัญชาติไทยก็เป็นได้นะครับ อะไรก็เกิดขึ้นได้ และคลิปนี้นะครับผมต้องขอขอบพระคุณช่อง เจ เอส แอล Global Media นะครับ ต้องขอขอบพระคุณมากๆ ไปรับชมกันเลยครับ
สวัสดีครับพี่โบ๊ท
สวัสดีครับเมอร์ครับ สวัสดีครับ
โอ้โห
สวัสดีครับยินดีครับ
มาถึงแล้ว
ยินดีต้อนรับสู่บริษัทมาซันจำกัดมหาชนครับ
ตอนนี้เป็นมหาชนเรียบร้อยแล้วเหรอครับ
แปรสภาพไปแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เข้าไปเทรดในตลาดครับผมครับครับ
อ๋อบาซันนี่คือบริษัทที่เป็นอู่ต่อเรือที่ตอนนี้มียอดขายดีที่สุดในประเทศว่าอย่างนั้นได้ไหมครับ
ใช่ครับ ได้ฮะก็ในภาพรวมย้อนหลัง
ซึ่งที่ผมเห็นอยู่นี่คือ
ครับ
เรือ
ก็เป็นบางส่วนของผลงานใช่เป็นบางส่วนผล
จาก
โอ้โห
งานที่เราที่เราต่อต่อต่อเรือมาในช่วง สี่สิบ ปีที่ผ่านมา
สี่สิบปีนี่ต่อไปกี่ลำแล้วครับ
สามร้อยสิบเก้า ลำ
โอ้โห แต่ละลำนี่คือไม่ใช่เล่นๆนะทุกคน
ลำนี้ก็เป็น โมเดลหนึ่งนะครับ ชื่อว่า เอ็ม สิบแปด เป็นเรือตรวจการเรือจู่โจมความเร็วสูงที่เราต่อให้กับหน่วยสงครามพิเศษทางเรือ ก็เป็นเรือที่เราออกแบบขึ้นมาเองทั้งหมดนะครับ แล้วก็เป็นอลูมิเนียมทั้งลำ แล้วก็เป็น water jet นะครับ สามารถที่จะเข้าในที่ตื้นได้วิ่งเกยหาดได้นะครับ ด้านหลังเนี่ยสามารถที่จะขนเรือยางในสภาพพร้อมใช้ไปได้สองลำ ข้างในก็บรรทุกนะครับหน่วยรบพิเศษนะครับเข้าไปแบบภารกิจ สิ่งที่มันเป็นพิเศษคือมันมีความเร็วสูงมากประมาณ สี่สิบสอง น็อต
โอ
นะครับ สี่สิบสองน็อตนะครับ
้
เป็นเรือลำเร็วต้นๆ
สี่สิบสองน็อตนี่แปลว่าไอ้นี่คือ
ครับ
donkey ใช่ไหมเขาเรียกอะไรนะ
ใช่ dinghy dinghy เรือ
dinghy
dinghy เรือ dinghy
ไอ้ dinghy เนี่ยวิ่งเร็วเท่าลำนี้ไหม
ไม่เท่าวิ่งไม่ทัน
จริงเหรอ
วิ่งไม่ทันครับ
dinghy นี่ปกติวิ่งเร็วแล่นเร็วมากนะ
แต่ลำนี้วิ่งได้เร็วแล้วก็วิ่งได้นานด้วย
อ๋อ M เท่าไหร่นะ
สุดยอด
เอ็ม สิบแปด
เอ็ม สิบแปด
M นี่ก็มาซันสิบแปดก็เป็นขนาดเป็นเมตร
อ๋อนี่เราตั้งเอง
เราตั้งของเราเอง
ไม่ใช่ชื่อสากลใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นชื่อโมเดลเรา
สุดยอดจริงๆทุกคนฝีมือคนไทยนะครับ ไม่ได้อวยนะ แต่เขาทำได้จริงๆ อันนี้คือมันเป็นเรื่องที่น่าชื่นชมมากๆนะครับ
ส่วนนี้ก็เป็นโมเดลหนึ่งชื่อ เอ็ม สามสิบหก เอ็ม สามสิบหก ก็เป็นเรือตรวจการขนาด สามสิบหก เมตร เป็นอลูมิเนียมเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้จะใช้ในอีกภารกิจหนึ่งนะครับ เป็นของกองทัพเรือเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ต้องการที่จะเป็น high speed ขนาด สี่สิบสอง น็อตอย่างเมื่อครู่ แต่ว่าอันนี้จะอยู่ในทะเลได้นาน ปฏิบัติภารกิจได้ในสภาวะที่เป็นมรสุม คลื่นลมขนาด
อืม
สี่ เมตร เป็นต้นนะครับ แล้วก็ติดอาวุธขนาดปืนกลขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร หรือ สามสิบ มิลลิเมตร รองรับกำลังพลได้ สามสิบ นายนะครับ อยู่ในทะเลได้ สิบ วัน
สุดยอดมาก
อันนี้ชื่อ เอ็ม สามสิบเก้า นะครับ เอ็ม สามสิบเก้า เป็นเรือที่ใหญ่ขึ้นมา
อันนี้ออกแบบเอง
แบบ ลำนี้เป็นแบบเรือพื้นฐานที่เราซื้อมาจากเยอรมันแล้วเราก็มาพัฒนาก็เป็นเรือที่ส่งออกไปนะครับให้กับกองทัพเรือประเทศปากีสถานนะครับ
อ๋อ
ใช่เราเราทำทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศแล้วก็ติดอาวุธปล่อยน้ำวิถีพื้นสู่พื้นนะครับตระกูลชาลีมีปืนกลด้านหัวมีระบบ
โอ้โฮ
fire control ก็คือเป็นระบบควบคุมการยิง
หมายถึงควบคุมการยิงของเรือนี้ลำนี้
ควบคุมการยิงของอาวุธบนเรือนี้เช่นเรือมันเอียงอยู่ปืนก็ต้องยิงชดเชยนะครับหรือว่าคำนวณวิถีกระสุน
มันคำนวณได้เลย
มันคำนวณใช่คือมันจะมีมันจะมี input เข้ามาอย่างเช่นแบบมี
อ๋อ
wind speed ความเร็วลมมาจากทิศไหน
โอ้โห
กี่น็อตนะฮะความเร็วเรือสัมผัส
แสดงแม่นยำ
ก็ต้องแม่นนะครับเพราะไม่งั้นยิงทิ้งยิงขว้างไปตัวชาวบงชาวบ้านหมด
แสดงว่านี่คือระบบวิศวกรรมล้วนๆเลย
ใช่ครับแพลตฟอร์มเนี่ยต้องเป็นแพลตฟอร์มที่ได้มาตรฐานแล้วก็มีประสิทธิภาพฉะนั้นมันต้องมีความแม่นยำ
โอ้โฮ สุดล้ำอะ
อันนี้แหละครับ
ติดระบบนำวิถีได้ด้วย
อันนี้เล็กลงมานะครับเล็กลงมาแต่ว่าเป็นอะไรที่จิ๋วแต่แจ๋วแล้วกันนะครับก็เป็นเรือตรวจการในลำน้ำก็เป็นเรือที่กองทัพเรือเนี่ยเคยอยากจะจัดหาจากจากต่างประเทศในในอดีตแต่ว่ามูลค่าในการนำเข้าเนี่ยมันแพงมากเลยสามสิบกว่าล้านสามสิบแปดล้านในสมัยก่อน
โอ้โฮ
แต่วิธีคิดของเขาคือต่างประเทศเนี่ยเขาไม่อยากจะขายแบบมาให้เราหรอกเพราะเขาอยากจะขายของมาใช่ไหมฮะทีนี้ถ้าเราซื้อไปเรื่อยๆเนี่ย เราก็จะไม่ได้การเรียนรู้หรือพัฒนาอะไรนะครับ
เอาของมาถอดแบบได้ไหม
มันก็จะติดเรื่อง legal เรื่องอะไรต่างๆแต่
เขาเรียกว่า copy
แต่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 ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าเราสามารถที่จะลงมือทำเองเนี่ย put effort คิด intellectual property หรือว่าในแง่ของการดีไซน์เป็นของตัวเองเนี่ยเราก็จะสามารถที่อยู่ได้อย่างยั่งยืนอย่างลำนี้เราก็เข้าไปเสนอตัวให้กองทัพเรือผมบอกว่าผมคิดว่ามาซันผมคิดว่ามาซันทำได้ครับเราก็ได้งานมาในครั้งแรกๆเลยเนี่ยประมาณแค่ สิบสองถึงสิบสาม ล้านบาทฉะนั้นต่างกันเป็นราคาแค่หนึ่งในสามของ
ถูกกว่าเยอะ สามเท่าเลยอะทุกคน
ของราคา
พี่ต่างประเทศขายมาลำละสามสิบสี่สิบล้านพี่สามารถผลิตได้ในหลักสิบล้านกว่าบาท
ครับ สิบกว่าล้านใช่ครับหนึ่ง
คุณภาพเท่ากันหรือเปล่า
เรามีความมุ่งมั่นว่ามันคือเท่ากันนะครับอันนี้คือ attitude เราแต่แต่สิ่งที่มันตอบโจทย์นี้คือโอเควันนี้ตอบได้เต็มปากว่าคุณภาพเท่ากันหรือดีกว่าด้วยซ้ำก็เป็นเป็นเป็นยุทธภัณฑ์ที่ยอมได้รับการยอมรับในการใช้ในการฝึกแล้วก็การปฏิบัติงานจริงด้วย
โอ้โฮ สุด
ส่งออกบ้างไหมครับลำนี้
เริ่มมี inquiry เข้ามานะครับครับสามารถส่งออกได้
ผมว่ามันหล่อมากเลยอะ
ลำนี้จริงๆลืมพูดคีย์หลักสำคัญเปิดอาจจะชอบลำนี้วิ่งได้ถึงสี่สิบแปดน็อต
สี่สิบแปดน็อตนี่แปลเป็นกิโลประมาณเท่าไหร่
หนึ่งน็อตทะเลเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดแปดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เพราะฉะนั้นก็คือเกือบร้อย
เก้าสิบอะไรเงี้ยใช่ใช่ใช่
เกือบร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงโห
ครับ
ดูคาตี้ได้เลย
ประมาณนั้น
เออ
<laughs> ประมาณนั้น
เออ นี่คือลำที่สร้างชื่อให้กับมาซันป่ะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ลำนี้เรียกว่าอะไรนะฮะ
เป็นเรือตรวจการปืนนะครับชื่อเรือหลวงแหลมสิงห์เป็นเรือตรวจการปืนขนาดใหญ่ที่ออกแบบแล้วก็ต่อโดยคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นผลงานในการออกแบบของมาซันนะครับแล้วก็ทำการร่วมมือในการต่อกับกรมอู่ทหารเรือครับ
กี่ปีมาแล้วครับลำนี้
ลำนี้ประมาณเกือบเกือบสี่ปีละ
เป็นลำแรกขอ้งไทยไหมที่คนไทยผลิต
โอ
ร้อยเปอร์เซ็นต์
อาจจะไม่ใช่แต่ว่าในแง่ของการออกแบบใช่ ครับครับครับคือสมัยก่อนเราจะต้องซื้อแบบมางั้นก็ต้องซื้อจากชาวบ้งชาวบ้านมาประเทศไหนก็ว่ามา แต่ตอนนี้เราถึงในขั้นที่เราสามารถที่จะ
ออกแบบเองได้
ออกแบบได้เองทั้งหมดใช่ครับ ก็เป็นเรือตรวจการขนาดใหญ่
สุดยอด
แล้วก็สามารถอยู่ในทะเลได้ถึง สิบห้า วัน ความเร็วประมาณ ยี่สิบสาม นอตนะครับ มีระบบเพลาใบจักรแบบ สาม สามเพลาใบจักรเพลาตรงกลางเนี่ยเป็นระบบเรียกว่า ซี พี พี คือแบบปรับ pitch ได้ฉะนั้นเรือลำนี้จะสามารถที่จะประหยัดน้ำมันในการลาดตระเวนได้ได้มากเลย เรือลำนี้อาจจะไม่ได้มีความเร็วสูงเหมือนเรือลำเล็กแต่ว่ามันสามารถอยู่ในทะเลได้นาน เดินทางได้ สองพันห้าร้อย nautical mile
จากประเทศเราไปไหนได้บ้างฮะ
โอ้ สองพันห้าร้อย nautical mile นี่อ้อมไปนั่นได้แล้วนะ อ้อมจากปากน้ำเนี่ยสมุทรปราการเนี่ยอ้อมมาลายูมาภูเก็ตได้สบายๆ
โอ้โหไม่ต้องเติมเลย
ครับ ครับ ไม่ต้องเติมถังเดียวเลยฮะ
สุดยอด
ก็ลำนี้เป็นเรือใบนะฮะที่เราเคยส่งมอบไปสมัย สิบสี่ ปีที่แล้วนะครับ
โอ้สวย
สร้างเรือใบด้วย
แล้วก็ สามสิบ เมตรนะเป็นเรือใบเหล็ก จริงๆเป็นเรือลำแรกที่ลูกค้าซื้อเราเมื่อ สิบสี่ ปีที่แล้ว แล้วก็มาซื้อเราอีกครั้งหนึ่งปีนี้นะฮะเพิ่งส่งมอบไปเมื่อเมื่อ สาม เดือนที่แล้ว เรือลำนี้เดินทางรอบโลกมาแล้ว หก รอบ หกรอบนะครับงั้นเขาจะ
ว้าว มาซันเดินทางรอบโลกมาแล้วหกรอบ
ผมเป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของเขานะครับหกรอบด้วยกัน เจ้าของเนี่ยเขาเป็นเป็นคนอเมริกันนะครับ แล้วก็มีความเป็น adventurous มาก แล้วก็ exploring นะครับ ฉะนั้นเขาเดินทางด้วยเรือเนี่ยหกรอบ แล้วจะมาเมืองไทยเนี่ยประมาณทุกๆ สอง ปีครึ่ง ก็มาทำการ service ที่ที่ที่มาซันนะครับ แล้วก็บางทีถ้ามาตรงเวลาก็จะแข่งที่ภูเก็ตคิงคัพริกาต้าครับก็ได้รางวัลมามาหลายรางวัล
ครับ พี่ทำให้ผมนึกถึงเรือลำหนึ่งเลยอ่ะ
ฮะ
ขออนุญาตเปิดให้ดูนะ
เอาเลยมา
ในระหว่างถ่าย เพราะว่าเป็นเรือที่ผมชอบมากแล้วก็อยากรู้ว่าถ้าอย่างเงี้ยคนไทยทำได้ไหมแบบนี้เราทำได้ไหมครับ
ทำได้ครับ ใหญ่หน่อยแต่ว่าคนไทยทำได้อยู่แล้ว
ขอดูลำนู้นหน่อยได้ไหมครับอ่า
ได้ได้จะ เรียกว่าเรือ Crew and Utility Boat นะครับเป็นเรือที่ใช้ในการบริการฐานขุดเจาะน้ำมัน จริงๆแล้วหลายๆคนเนี่ยอาจจะเห็นว่ามาซันเนี่ยมีผลงานในการทำด้านเรือรบเป็นหลักนะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยยอดขายเรามาจากภาคเอกชนจำนวนมากนะครับ
โอ้โห
และเซว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของยอดขายเลย แล้วก็เรือนี้มันมันมีความโหดในการใช้งานมากนะเป็นเรือ crew boat เพราะว่าเรือลำนี้ เขาจะ
Crew boat คือขนส่งคน
คนละของ
คนได้กี่คนครับ
เก้าสิบ คน
เก้าสิบคนแล้วข้างหลังเรือนี่บรรทุกของ
นะครับแล้วก็คน ทำรถของได้ ห้าสิบ ตัน
โห
โอ้โห
ใช่เรือลำนี้เนี่ยจะเข้าฝั่งแค่หนึ่งเดือนเนี่ยจะเข้าแค่ สามสิบ ชั่วโมงเองนะ
โอ้โห
เรือยอชต์ที่วิ่งปีหนึ่งอาจจะแค่ ไม่กี่ร้อยชั่วโมง
ครับ
อันนี้ปีเดียวซัดไป หกพัน
โอ้โ
นะครับ
สุดยอด
ห
ฉะนั้นในแง่ของ reliability นะครับต้องสูงนะครับ
ความแข็งแรงความทนทาน
การ ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นเป็นอีกอีกอีก requirement หนึ่งในการที่จะกลุ่มลูกค้าเนี่ยเขาถามหาสิ่งเหล่านี้จากมาซัน
ก็นั่นแหละครับ ถ้าใครอยากไปรับชมก็สามารถไปรับชมต่อได้นะครับ เพราะว่าคลิปนี้เนี่ยมีความยาว สี่สิบ นาทีเลยนะครับ ได้ที่ช่อง เจ เอส แอล Global Media นั่นเองนะครับ นี่แหละทุกคนก็ทำให้เราเห็นอีกหลายๆมุมมองหลายๆด้านเลยทีเดียว จริงๆมาซันเนี่ยเขาก็ผลิต เรือแบบแรกๆนะเขาก็ผลิตเป็นเรือแบบ ธรรมดาธรรมดานะครับ ไม่ได้แบบเป็นเรือรบอะไรมากมายนะครับ จนเขาก็ได้พัฒนาฝีมือแล้วก็ต่อยอดมาเรื่อยๆเนี่ยจนสามารถที่จะ เอ่อต่างชาตินะครับ ให้ความไว้วางใจกับบริษัทมาซันสัญชาติไทยได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ว่าเฮ้ยบริษัทนี้คือไม่ธรรมดานะ อันนี้คือหนึ่งความสามารถของคนไทยจริงๆนะครับ ปรบมือทุกคนไปแล้วครับทุกคนสวัสดีครับ